สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคน กินแล้วก็นอนเว็นพี่น้อง อยู่แบบนี้สบายใจกว่า ดีกว่าเฮาไปขวนขวายหาสิ่งที่เกินโต กู้เงินมา 100 ล้าน 1,000 ล้าน แต่ทุกเดือนทุกเดือนเจ้าต้องหาเงินใช้หนี้เขา แต่ถ้าเกิดเฮาอยู่แบบนี้ เฮาก็สิมีความสุข ในรูปแบบที่เฮาเป็น ที่เฮาอยู่ ที่เฮากิน กินตามมี ตามไร่ตามสวน กินปูกินปลา กินพริกกินพาย ตามที่เฮาปลูก บักม่วงบักหยังก็มีกินพี่น้องเอ้ย อยู่แบบนี้ สำหรับคนอื่นอาจจะบ่มีความสุข แต่สำหรับผมแล้ว นี่มันคือความสุขทางกาย ทางใจ และกะคือชีวิตน้อยๆ ที่อยู่พร้อมที่จะเติบโตไปในภายภาคหน้า สาธุพี่น้อง